จากที่ผมถามเมื่อตะกี้นะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ของการเลี้ยงดูนะครับของครอบครัวคุณหมอแดเนียลนะครับ เป็นอย่างไรโรงเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นความเห็นเฉพาะตัวประสบการณ์ตรงนะครับ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ ไม่ได้พูดแทนคนอื่น คุณหมอบอกว่าเพราะว่าผมไม่รู้ชีวิตของพวกเขานะครับ ก็ขอเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เท่านั้นนะฮะคุณหมอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ เหมือนเด็กหลายๆ คนในยุค เก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย วัยเด็กของคุณหมอนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียวนะครับ ครอบครัวไม่ได้มีเงินมาก อาหารก็ไม่ได้ดีนะครับ คุณแม่เนี่ยนะครับต้องทำงานถึงสามงานนะครับ เพื่อให้เราพอจะอยู่กันได้ อยู่รอดได้ ช่วงแรกผมเรียนในโรงเรียนอนุบาลทั่วไป ที่นั่นครูเป็นศูนย์กลาง เด็กต้องทำตามทุกอย่าง ไม่มีพื้นที่ให้เลือกหรือแสดงตัวเอง ผมเคยถูกบังคับให้กินอาหารที่ผมไม่อยากกินจนร้องไห้และแทบอาเจียนนะครับ ก็คือเขาเรียนในโรงเรียนอนุบาลนะครับ ที่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็น Teacher Center นะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนนะครับ การเรียนการสอนมาเป็นการเอานักเรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ หรือ Student Center นะครับ แต่เขาก็มาจากระบบที่ครูยืนหน้าห้องนะครับ แล้วก็สอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงประถมต้นนะครับ ก็คล้ายๆกัน มีแค่กิจกรรมเสริมเล็กน้อยนะครับ เช่นฟุตบอล ร้องเพลงหรือบัลเล่นะครับ ต่อมาเนี่ยคุณหมอถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนทหารนะครับ ที่หมวกแดงนะครับ ไอ้บ้านเรารู้จักกัน Red เอ่อ Red Beret โรงเรียนทหารนะฮะ หรือที่เรียกว่าเป็น Cadet Corps ที่นั่นเนี่ยเขาอยู่โรงเรียนประจำ boarding school นะครับ หก วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านเนี่ยสัปดาห์ละครั้ง ในโรงเรียนนะครับก็อยู่กันเฉพาะผู้ชาย มีครูผู้หญิง และครูฝึกผู้ชายที่เป็นอดีตทหาร แม้จะมีวินัยทางทหารที่เข้มงวดนะครับ แต่ที่นั่นกลับมีพื้นที่ให้ผมแสดงออกมากขึ้น ผมสามารถลองทำสิ่งต่างๆได้ เช่น ขี่ม้า ยิงปืน ฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล และกีฬาอื่นๆ เรามีการแข่งขันในแบบผู้ชาย ซึ่งทำให้ผมอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็โดดเด่นขึ้น ผมคิดว่าสิ่งนี้เองที่สร้าง แกนนะครับ ภายในนะครับ inner core แล้วก็ความอยากรู้อยากเห็นให้กับผมนะครับ นั่นก็คือ curiosity นะครับ ส่วนระบบ Montessori นะครับ คุณหมอมาทราบภายหลังนะครับ มารู้จักมันภายหลังตอนที่คุณหมอจบปริญญาตรีแล้ว แล้วได้รู้จักกับ ภรรยาเก่านะครับ ซึ่งเป็นครู แล้วก็สอนนะครับเด็กกลุ่มพิเศษนะครับ เป็น เช่นออทิสติกดาวน์ซินโดรมนะครับ แล้วก็ ภรรยาเก่าผมเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับระบบนี้ว่า ระบบมอนเตสซอรี่นะครับไม่ได้มองเด็กทุกคนเหมือนกันนะครับ แต่เคารพความเป็นปัจเจกของแต่ละคน ดูว่าเด็กสนใจอะไร แล้วปรับการเรียนให้เหมาะกับเขานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ เป็นการ ถ้าเป็นเสื้อผ้านะก็คือวัดตัวตัดนะครับ ไม่ได้เป็นเสื้อผ้าโหล เป็น customize program หรือเป็น tailor made นะครับ เพราะเด็กทุกคนเนี่ยนะครับ การที่จะรู้จักเขาแล้วก็ส่งเสริมเขาเนี่ยครับให้ตรงกับความชอบของเขาเนี่ยนะครับ คุณครูมีบทบาทอย่างมากนะครับ นั่นเป็นครั้งแรกนะครับที่คุณหมอสนใจในเรื่องของ Montessori ในอนาคตเนี่ยคุณหมอคิดว่า ก็ได้พัฒนานะครับในสิ่งที่เรียกว่า Daniloff Practice ซึ่งเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมให้ผู้ใหญ่นะครับ ได้กลับมาเปิดศักยภาพของตัวเอง เพราะว่า จริงๆแล้วผู้ใหญ่นะครับหลายหลายคนนะครับ ก็เหมือนเด็กที่ยังไม่ได้ทำตามความฝันในวัยเด็กนะครับ เมื่อมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม พวกเขาก็เริ่มแสดงความสามารถออกมานะครับ และก็ คุณหมอคิดว่านะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับสิ่งนี้เลย ที่นี่มีทั้งธรรมชาติผู้คนโอกาสนะครับ ที่ทำให้คนอายุ สี่สิบ นะครับ อายุ ห้าสิบ เนี่ยยังสามารถนับหนึ่งใหม่ได้นะครับ อาจจะเริ่มร้องเพลงเต้นรำนะครับ พบผู้คนใหม่ๆ หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ภาษาอังกฤษบอกว่าเราอย่าเป็นไม้ที่ตายแล้วนะครับ อย่าเป็น dead wood นะฮะ เราจะเริ่มใหม่นะครับ อยู่กับปัจจุบันเริ่มสิ่งใหม่ๆได้นะครับ จนลมหายใจสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามถัดไปนะครับ ประสบการณ์ที่เราได้ไปร่วมทำกิจกรรมที่ สามโรงเรียนมานะครับ คุณหมอคิดยังไงนะครับ และ คุณหมอคิดว่า จะมีอะไรที่จะพัฒนานะครับได้อีกไหมครับ
Так, э, и вопрос такой, если будет смотреть еще <clears throat> русская аудитория, вот Pipat задает, что мы в трех школах проездили, проучаствовали в разных активностях.
เรามาแบ่งปันประสบการณ์กันที่ไปกันนะครับ ทั้งสามคนสามโรงเรียน แล้วก็แม้จะมีความเหมือนนะครับในหลายอย่าง แต่ความต่างที่คุณหมอสังเกตได้นะครับ คุณหมอก็สรุปว่า จริงๆแล้วนะครับสภาพแวดล้อมนะครับทั้งสามโรงเรียนเนี่ยต้องเรียกว่าดีมากอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของเอ่ออากาศเรื่องของธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็คือโดยรวมก็คือ Ecosystem นะครับ ที่จะเพิ่มนะครับจะเพิ่มเติมในความเห็นนะครับว่า คุณหมอนะครับบอกว่ามันอาจจะต้องมีการเชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือครูจากต่างประเทศมาบ้าง ปีละหนึ่งนะครับหรือสองครั้งเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองและแนวทางใหม่ๆนะครับให้กับครูแล้วก็เด็กๆนะครับคุณหมอมองว่าโลกเราเนี่ยเป็นพลวัตนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราใช้ระบบซ้ำๆเดิมๆนะครับเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนไวมากนะครับเหมือนเราใช้เทคโนโลยีต่างๆที่เราทำกิจกรรมกันเนี่ยพวกนี้สมัยก่อนเราก็ทำไม่ได้นะครับฉะนั้นมันจะต้องมีการอัปเดตทั้งครูผู้สอนนะครับแล้วก็ทั้งนักเรียนและแม้กระทั่งหลักสูตรนะครับ แล้วสิ่งที่เขาได้รับนะครับเขาได้เรียนรู้นะครับจากการร่วมกิจกรรมเยอะมาก แล้วบางทีนะครับก็ เขาคิดว่าเขาสามารถนะครับที่จะนำประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาเสริมในระหว่างการทำกิจกรรมได้ คุณหมอจบหมอมานะครับแล้วก็ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านการพัฒนานะครับจิตใจของผู้ใหญ่ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วนะครับผู้ใหญ่นะครับ ก็มีความกลัวนะครับมีความกลัวแล้วก็มีขีดจำกัด แล้วก็มีสิ่งที่โปรแกรมนะครับเป็นความคิดลบเนี่ยนะครับที่อาจจะเป็นผลที่สะสมมาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ แต่เด็กยุคใหม่นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับพวกเขามีศักยภาพอยู่แล้ว มีความกล้ามีความสามารถแสดงออก หนึ่งถึงสิบสอง ปีนะครับท่านผู้ชมครับ curiosity เนี่ยเราอย่าไปปิดกั้นด้วยคำว่า don't do that นะครับแล้วก็ให้กำลังใจเขานะครับด้วย can do attitude เราทำได้หนูทำได้ลูกทำได้นะครับ ทีนี้ สำคัญที่สุดคุณหมอขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับอย่าไปปิดกั้นนะครับจินตนาการของเขานะครับ แล้วก็ช่วยสนับสนุนเป็นครูนะครับก็เป็น facilitator เป็นคนที่ผลักดันสนับสนุนนะครับเหมือนลมใต้ปีกนะครับให้เขาเติบโตต่อไป สุดท้ายคุณหมอฝากไว้นะครับคำคมมากๆนะครับบอกว่า จงเป็นผู้ ให้นะครับมากกว่าผู้รับและรับให้น้อยกว่าที่ให้นะครับ คุณหมอบอกว่านี่เป็นกฎสำคัญมากในชีวิตนะครับอย่าไปสลับกันนะครับ Very good very good answer. Okay, I will conclude our program. เมื่อกี้ที่คุณหมอนะครับได้บอกว่าเรา แนะนำแนะนำให้จะมี อาจารย์ฝรั่งบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมอาจจะเห็นต่างนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะใช่นะครับในยุคที่เป็นอนาล็อก สำหรับทั้งสามโรงเรียนผมได้เรียนให้คุณครูนะครับคุณครูเปีย คุณครูแอนคุณครูมดนะครับว่า ผมมาทำโครงการนี้ผมไม่ได้มาทำแล้วก็หายไปนะครับ ผมต้องการความต่อเนื่องผมต้องการความยั่งยืน นะครับโดยเอาสามโรงเรียนนี้นะครับเป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยคือเราจะมีทีมนะครับ Teacher Team นะครับ ก็ จะออนไลน์มาแม้ว่าเขาจะกลับไปอเมริกาแล้วโดยใช้ Zoom ทำเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับนัดหมายเจอกันแล้วก็เด็กเหล่านี้นะครับเมื่อวานที่อาจจะเปิดนะครับความชอบให้เขาแล้วเนี่ยอยากคุยกับที่ทีมอีกก็จะมีโอกาสคุยนะครับเดือนละสองครั้งนะครับทั้งสามโรงเรียนคราวนี้มารวมกันเลยนะครับ เข้าในห้องซูม คุยกันสดๆนะครับ บรรยากาศพวกนี้เราก็จะสร้างขึ้นได้นะครับในโลกนะครับออนไลน์เด็กทุกคนมีตัวรับอยู่แล้วมีโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับเล่นเกมกันได้เก่งมากๆอยู่แล้ว เรามีนะครับทีมงานจิตอาสาอีกสามสิบกว่าประเทศนะครับทั่วโลก ที่เราเชื่อมกันมานะครับมากกว่าหกปี ทั้งทางเอเชียจีนอินเดียยุโรปนะครับอเมริกาอังกฤษ Southeast Asia เราก็จะเชิญหมุนเวียนมาให้เด็กได้มี โอกาสได้ฟังนะครับเรื่องราวที่หลากหลายสำเนียงที่หลากหลายนะครับเราทำนะครับไปเรื่อยๆ โดยที่อาจจะไม่ต้องมีนะครับคนที่มาเยี่ยมถ้ามาเยี่ยมโรงเรียนก็ดีนะครับเพราะว่าเหมือนที่โรงเรียนวัดน้ำผุดนะครับคุณครูเปียเล่าให้ฟังว่าก็เคยมีกลุ่มอาสามืออาชีพเขาก็มาจัดกิจกรรมเด็กก็มีความสุขนะครับ โรงเรียนบ้านลำแพะนะครับครูมดเล่าให้ฟังว่าเมื่อสัก ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับก็จะมีกลุ่มอาสาสมัครขับมอไซค์ผ่านโรงเรียน แวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็เอาขนมมาแจกเด็กก็ตื่นเต้นนะครับแต่โรงเรียนบ้านทุ่งนานะครับครูแอนเล่าให้ฟังว่า หายไปสองปีแล้วครับกับเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่อาจจะมีลักษณะอาจจะไม่ได้มาจัดกิจกรรมแต่อาจจะมาทำในลักษณะ internship นะครับประมาณนี้งั้นในความคิดนะครับเราต้องทำให้มันเกิดความยั่งยืนทำแล้วนะครับให้มัน มี ในเรื่องของ sustainability นะครับ ทีนี้ ผมอยากจะ คิดว่านะครับกับดรแดเนียลเนี่ยเราก็คงจะมีโอกาสนะครับที่จะคุยกัน ใน โอกาสต่อไป ผ่านทางซูมนะครับเดี๋ยวผมจะจัดแล้วก็จะคุยกันอีกหลายเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องไอ้การทำ โยเกิร์ต เรื่องของธรรมะนะครับ งั้น ผมจะถามนะครับคำถาม สุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ผมเชื่อ ในกฎของแรงดึงดูดคุณหมอได้คุยกับผมนะครับว่า คุณหมอเนี่ยนะครับเป็น คนที่มีตัวตนแท้จริงเป็นคนที่ไม่ใช่แค่พูด คุณหมอเป็นคนกระทำในช่วงสั้นๆ คุณหมอลงมือทำทันทีนะครับทุกครั้งที่เราแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็คุณหมอก็จะชวนบอกว่างั้นเดี๋ยวเราทำกันเลยไหมนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าในชีวิตนะครับก็มีความโชคดีนะครับที่ได้เจอคนที่เป็น คนที่มีความคิดคล้ายๆกันนะครับคนแรกที่ผมจะจะเอ่ยถึงนะครับก็คือพระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับเป็นพระนักพัฒนา วัดที่เราอยู่นะครับ ท่านทำมาด้วยสองมือนะครับจนเป็นหนึ่งในยี่สิบ สถานที่ท่องเที่ยว นะครับได้จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้คนนะครับ ทั่วไปนะครับเป็นเวลาตลอดมาท่านสร้างความสามัคคีในชุมชน ท่านพูดน้อยมากนะครับแต่ท่านลงมือทำคนที่สองนะครับก็คือพระอาจารย์ประพลพัฒน์จิระธรรมโมนะครับที่ผมไปที่สกลบ่อยๆนั้นท่านมีแบ็กดรอปเขียนเอาไว้นะครับว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเจอคุณหมอแดเนียลนะครับ ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำพูดนะครับแต่เป็นการกระทำนะครับก็อยากให้คุณหมอนะครับ ปิดรายการนะครับด้วยความเห็นว่าทำไมคนเราเนี่ยเมื่อคิดอะไรแล้วนะครับอย่าแค่คิดแต่จะต้องลงมือทำ
Но еще самое важное, в общем, Пипат мне задал такой вопрос, почему важно действовать, а не только думать и фантазировать. Да, к сожалению, это такая большая эпидемия, я бы даже сказал, не болезнь, а эпидемия двадцать первого века. Люди боятся.
วันนี้ผมมองว่านี่ ไม่ใช่เป็นแค่ปัญหานะครับแต่เป็นเป็นโรคระบาดของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผู้คนจำนวนมากกลัวที่จะก้าวออกจากบ้าน พวกเราอยู่แต่ในโลกของความคิดจินตนาการและภาพฝันของตัวเอง พวกเขาคิดว่าอยากเป็นอะไรอยากให้โลกนี้เป็นแบบไหนอยากใช้ชีวิตอย่างไรแต่ทั้งหมดนั้นอยู่แค่ในหัวนะครับไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อสังคมไม่ใช่เพื่อครอบครัวแต่ยังมีอีกระดับหนึ่งของความเข้าใจ คือคนที่ ลงมือทำ แม้ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับที่ใช้ว่าคำว่าระบบการศึกษาที่เราคุยกันตอนแรก Montessori นี่นะครับ สอนให้เรามี hands on ลงมือทำ hands on experience นะครับ ก้าวแรกที่ยากที่สุดเนี่ย แต่เมื่อคุณก้าวแล้วเนี่ยครับทุกอย่าง จะเริ่มที่จะไหลไปได้เอง ในทางพระพุทธศาสนานะครับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการกระทำนั้นก็คือเจตนา การกระทำคือกรรม แต่เจตนาเนี่ยคือหัวใจของกรรมนะครับ คุณต้องมีเจตนา แล้วจึงลงมือทำนะครับ ถ้าผมจะเทียบเคียงน่าจะเป็น passion นะครับ มีเจตนาที่จะทำเมื่อ เอ่อการกระทำเนี่ยมาพร้อมเจตนาแล้วนะครับ คุณหมอบอกว่านั่นแหละครับ ก็คือพลังที่แท้จริง ถ้าผู้คนเข้าใจสิ่งนี้โลกสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา แต่เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเร็ว บางคนช้า บางคนใช้หนึ่งชีวิต บางคนอาจจะใช้หลายชีวิต แต่เมื่อถึงจุดนั้นการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีนะครับ ผมดีใจมากที่ได้ พบกับคนอย่างคุณพิพัฒน์และท่านเจ้าอาวาสพระครูภาวนาสมาธิคุณ ซึ่งเป็นคนที่ลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่พูด ในโลกนี้มีคนที่พูดเยอะอยู่แล้ว มันเกินพอแล้ว บางคนมีหน้าที่สร้างแนวคิด ก็ให้เขาพูดไปนะครับ แต่พวกเราควรสร้างคนที่ลงมือทำ และยิ่งไปกว่านั้นคือคนที่ลงมือทำด้วยเจตนาที่ถูกต้อง เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากๆเลยครับคุณหมอแดเนียล ต้องขอบคุณคุณหมอแดเนียลนะครับที่ ให้ผมใช้เวลานะครับ ที่ วัดภูเขาทองแล้วก็สถานที่ที่เราได้มีโอกาสไปด้วยกันนะครับไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะครับทุกอย่างเป็นความลงตัวด้วยกฎของแรงดึงดูดจริงๆผมได้เรียนรู้นะครับจากคุณหมอแม้กระทั่งเรื่องพุทธศาสนานะครับ สิ่งที่ไม่ได้มาเล่าในวันนี้เราคุยกันมา มีความเข้าใจนะครับในทุกเรื่องที่เขาลงมือทำอย่างลึกซึ้งเพราะว่าคุณหมอเป็นคนลงมือทำนั่นเองนะครับเอาละครับผมก็คงมีโอกาสนะครับที่ได้คุยกับคุณหมออาจจะได้มาเจอกันอย่างนี้ถ้าคุณหมอนะครับ ได้มาบรรพชานะครับที่วัดภูเขาทอง ผมมั่นใจว่าผมจะต้องมา ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้คนเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเราจะหยุดการเรียนรู้นะครับเมื่อเราหมดลมหายใจนะครับก็ฝากตรงนี้ไว้แล้วก็ขอ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอแดเนียลนะครับ ที่ได้พูดคุยกันและเชื่อว่าสิ่งที่คุยวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ ตัดสินใจนะครับที่จะฟังเรื่องยาวที่เราพูดกันและที่สำคัญสุดท้ายนั้น นำเอาเรื่องดีๆนั้นไปลองปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ลงมือทำนะครับวันนี้ผม Pipat Wongwiwat คุณหมอแดเนียลนะครับลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหมอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ